ครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่
เป็นไหมเวลาเราเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเด็กมา เราก็จะแบบอารมณ์แบบว่าฉันขออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเสน่ห์ของธารินคือไม่ยอม ถึงจะดันถึงจะ เหมือนกับว่าออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมครับก็ตื้อนิดหนึ่ง
รับชมจากอังกฤษค่ะ ตอนนี้7 โมงเช้า
7 โมงเช้าที่ลอนดอนเหรอครับที่อังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราห่างกัน7 ชั่วโมงเนาะ
โอ้โห
แสดงว่า7 โมงเช้า <laughs> มีคนต้องไปทำงานใช่ไหมครับ
ปทุมธานี
ครับ
หลงแม่อ้วงลิง <laughs> นางงามมิตรภาพอ้วนลิง
ธารินเขาไม่ค่อยนี่นะครับเวลาใครจะบอกให้เขาไปไหนทำอะไรถ้าเกิดเขามีความคิดว่าเขาจะอยู่ด้วยเขาก็จะแบบ ตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
ยังไม่มีคำถาม ตอนนี้5 ทุ่มวันเสาร์ของแคนาดา โอ้โห my god
5 ทุ่มของแคนาดาครับ
ครูเอจะให้ออกกล้องไม่ได้
<laughs>
ธารินตื้อทุกแม่ไหมคะ
ค่อนข้างครับธาริน เอย่าลักษณะพวกนี้ครับจะเป็นช้างที่นิสัยคล้ายคลึงกันนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ทุกแม่
FC จากยะลา FC จากพิษณุโลก
ครับ
คุณพัฒน์เลี้ยงวันดีตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
น้องพลอยมีคำถามอะไรนะครับเลี้ยงวันดีตั้งแต่เท่าไหร่เหรอ แม่วันดีผมเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ14แล้วครับ14อยู่ที่เรา4 ปีครับแล้วก็มีลูกครับผม